จินตนาการถึงการเสี่ยงชีวิตข้ามแม่น้ำอันตรายเพียงเพื่อหาความปลอดภัยนั่นคือความเป็นจริงที่สิ้นหวังสำหรับผู้อพยพเหล่านี้แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ชายแดนไทยเมียนมานี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความยากลำบากของชาวต่างชาติเท่านั้นหากยังจุดประกายคำถามใหญ่เกี่ยวกับนโยบายการรักษาชายแดนของเราและคุณค่าของชีวิตมนุษย์ที่พยายามหนีรอดจากภัยคุกคามต่างๆเมื่อเวลา 17:35 น.ของวันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ผู้สื่อข่าวได้รับข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ของหน่วยเฉพาะกิจราชมนูซึ่งเป็นกองทหารอาสาสมัครที่ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยชายแดนอย่างแข็งขันพวกเขาแจ้งว่ามีชาวเอธิโอเปียจำนวนมากกว่า 14 คนที่พยายามลักลอบเข้าสู่ประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายทุกวันโดยเฉพาะการหนีรอดข้ามมาจากฝั่งเมียนมาซึ่งเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยอันตรายและความไม่แน่นอน ทีมปฏิบัติการชุดที่ 1 จึงได้พยายามลาดตระเวนและเฝ้าตรวจอย่างต่อเนื่องบริเวณริมแม่น้ำเมยซึ่งเป็นจุดสำคัญในพื้นที่รับผิดชอบเช่นบ้านห้วยน้ำนักตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากจนกระทั่งพวกเขาได้ตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยที่เข้าประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตจำนวนทั้งสิ้น 14 คนซึ่งเป็นชาวเอธิโอเปียโดยแบ่งออกเป็นผู้ชาย 11 คนและผู้หญิง 3 คนเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นศึกษาเรื่องนี้แม่น้ำเมยเป็นเส้นทางธรรมชาติที่แบ่งขอบเขตระหว่างสองประเทศทำให้เป็นจุดที่มักถูกใช้โดยผู้อพยพที่ต้องการหลบหนีสถาน การยากลำบากในประเทศบ้านเกิดเช่นความขัดแย้งหรือการขาดแคลนอาหาร จากการสอบถามเบื้องต้นที่เจ้าหน้าที่ดำเนินการอย่างละเอียด พบว่าผู้ถูกจับกุมทั้งหมดมาจากเมืองเฮงเชงซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านวาเลใต้ตำบลวาเล่อำเภอพระจังหวัดตากและพวกเขายอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าได้เข้าเมืองไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายและกำลังหนีรอดเพื่อชีวิตจากภัยคุกคามต่างๆที่ฝั่งเมียนมาซึ่งอาจรวมถึงความไม่มั่นคงทางการเมืองหรือการถูกคุกคามจากกลุ่มต่างๆในภูมิภาคนั้นเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจชาวเอธิโอเปียเหล่านี้อาจเป็นส่วนหนึ่งของกระแสผู้อพยพที่กำลังเดินทางไกลจากแอฟริกาเพื่อแสวงหาชีวิตที่ ดีกว่าแต่ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายรวมถึงการตกเป็นเหยื่อของกลุ่มค้าทุนมนุษย์ที่ใช้เส้นทางนี้เพื่อส่งผู้คนข้ามแดนอย่างผิดกฎหมาย นี่คือจุดที่หลายคนมักมองข้ามการที่ประเทศไทยต้องเพิ่มมาตรการรักษาชายแดนอย่างเข้มข้นเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าเมืองแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องคำนึงถึงสิทธิของผู้อพยพที่กำลังหนีตายจริงๆว่าควรได้รับความช่วยเหลือหรือไม่และนี่คือส่วนที่สร้างความขัดแย้งมากที่สุดบางคนอาจเห็นว่าการปิดชายแดนแน่นหนาเป็นการปกป้องความมั่นคงชาติแต่ผู้อื่นอาจโต้แย้งว่ามันขัดต่อหลักมนุษยธรรมและอาจนำไปสู่การละเมิดสิทธิมนุษยชนในที่สุด หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ทหารราชมนูจึงควบคุมตัวชาวเอธิโอเปียทั้งหมดและส่งมอบให้กับพันตำรวจโทสิทธิพรศรีมารัตน์ซึ่งเป็นผู้สืบสวนของสถานีตำรวจภูธรพวเพื่อดำเนินการตรวจสอบและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปในขั้นตอนต่อเนื่อง ดังนั้นคุณคิดอย่างไรกับนโยบายการควบคุมผู้อพยพของประเทศไทยเราควรให้ความสำคัญกับการรักษาชายแดนก่อนหรือควรเปิดใจรับผู้อพยพที่กำลังหนีตายมากกว่ากัน และหากมีมุมมองที่แตกต่างกันเช่นการที่การลักลอบเข้าเมืองอาจเป็นผลมาจากความล้มเหลวในการจัดการปัญหาทางโลกเราควรกล่าวถึงเรื่องนี้ในการอภิปรายหรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นกันเถอะฉันอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองเหล่านี้